ค่ะถ้านึกตัวอย่างไม่ออกเดี๋ยวเราลองทำให้ดูนะคะว่าเอ๊ะมันจะทำเนื้อหายังไงค่ะ เริ่มต้นนะคะจำได้ไหมคะเราต้องมี goal ก่อนอ่าแล้วก็มี goal ก่อนนะคะ เมื่อมี goal เราก็จะคิดว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนี้เป้าหมายของอันนี้ก็คือพ่อแม่จะเลิกใช้คำรุนแรงเพื่อตำหนิลูกได้ไหมนะคะเราจะเล่าอะไรเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะลองเริ่มจากการให้พ่อแม่เนี่ยลองมาถูกตำหนิบ้างจะเป็นยังไง นะคะก็จะเป็นเรื่องแรกทีนี้ถ้าพ่อแม่ลองตำหนิบ้างสิ่งที่จะเป็นประสบการณ์จากเนื้อหานี้คืออะไรเขาจะรู้สึกค่ะเขาจะรู้สึกอะไรรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงรู้สึกแย่ขนาดนี้เมื่อเราถูกใช้คำแบบนั้นตำหนิเราจากนั้นนะคะเราก็มีอีกเนื้อหาหนึ่งค่ะบอกว่าสะท้อนค่ะเป็นมุมมองสะท้อนให้พ่อกับแม่ฟังว่าแล้วลูกอ่ะเขารู้สึกยังไงเวลาที่พ่อแม่พูดคำแบบนี้กับเขาพ่อแม่จำได้ไหมว่าตัวเองอ่ะเคยพูดคำแบบนี้กับลูกเหมือนกันเมื่อเขารู้เนื้อหานี้เพิ่มขึ้นสิ่งที่เกิดเป็นประสบการณ์เพิ่มขึ้นอีกค่ะก็คือประสบการณ์ว่าอุ๊ยทำไมเราถึงทำสิ่งนั้นกับลูกเห็นไหมคะว่าเนื้อหาจะมาคู่กับประสบการณ์เนื้อหาจะมาคู่กับความรู้สึกปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ปฏิสัมพันธ์ถ้าเราอยากให้เกิดขึ้นก็คือเราอาจใช้สื่อค่ะอาจให้ใช้สื่อให้มีการพูดคุยกันผ่านโซเชียลมีเดีย หรือว่าผ่านเรียลิตี้ก็ได้ เพื่อที่จะทำให้เขามีปฏิสัมพันธ์เกิดขึ้นในขณะเดียวกันมีปฏิสัมพันธ์กับผู้รับสารที่กำลังรู้เรื่องนั้นเช่นถามความเห็นเขานำเสนอความเห็นต่อยอดไปหลังจากนั้นเมื่อมีการถกเถียงกันมากขึ้นพ่อแม่จะเริ่มคิดค่ะมีประสบการณ์อีกตัวหนึ่งขึ้นมาคือคิด คิดว่าเฮ้ยแต่จริงๆอ่ะที่เราตำหนิเพราะเราอยากสอนลูกแล้วเราจะสอนไม่ได้หรอเราควรจะสอนอย่างไร นั้นเราก็ต้องมีอีกเรื่องเล่าหนึ่งค่ะเพื่อให้พ่อแม่เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น เรื่องเล่าอีกอันนึงก็คือนั้นลูกลองบอกสิว่าลูกอ่ะคิดว่าพ่อแม่สอนแบบไหนหรือพูดแบบไหนที่ลูกรู้สึกว่ามันคือการสอนไม่ใช่การตำหนิเมื่อเกิดความเข้าใจกันในการเดินทางระหว่างเนื้อหาเหล่านี้แล้วนะคะ มีประสบการณ์มีเนื้อหาเหล่านี้แล้วสิ่งสุดท้ายที่เราอยากให้เกิดขึ้นก็คือเกิด action ค่ะเกิดพฤติกรรมซึ่งนำไปสู่เป้าหมายของเรา นั่นก็คือพ่อแม่สามารถที่จะเลือกคำใหม่มาพูดกับลูกเพื่อเตือนเพื่อสั่งสอนได้โดยที่ไม่ทำร้ายจิตใจลูกค่ะ นำไปสู่ action และตอบโจทย์ goal ของเรา ทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราก็จะหยอดลงไปค่ะว่าในเรื่องเล่าแต่ละเรื่องและประสบการณ์แต่ละประสบการณ์นั้นเราจะใช้สื่อรูปแบบไหนในการเล่าเรื่องค่ะ ถ้าทำแบบนี้ได้นะคะ กับทุกๆเนื้อหาเราก็จะเห็นสิ่งที่เรียกว่า user journey หรือว่า audience journey ค่ะ คือการเดินทางของผู้รับสารไปยังเนื้อหาแต่ละเนื้อหาต่อร้อยเรื่องราวทั้งหมดให้ครบถ้วนมากที่สุด เพื่อไปสู่เป้าหมายสำคัญปลายทางในการสื่อสารของเราค่ะ ลองไปทำดูนะคะ กับเรื่องราวที่คุณอยากเล่าค่ะ